แผนที่เส้นเท่านะคะ Markdown แล้วก็ Shift Enter เริ่มด้วยจากการใช้ Cython ในการดึงข้อมูลก็คือ from Cython แล้วก็ catalog import t catalog แล้วก็ใช้ matplotlib ในการอ่านข้อมูลของ metafile ก็คือ from matplotlib io import แล้วก็เป็น metafile ก็คือใช้ matplotlib ในการอ่านข้อมูลของ metafile แล้วก็ import Cartopy นะคะ แล้วก็ crs as crs แล้วก็เป็น import Cartopy feature as c feature หลังจากนั้นก็เป็น import matplotlib pyplot as plt แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ matplotlib inline หลังจากนั้นก็จะเป็น cat เท่ากับ tds catalog นะคะ ก็คือให้มันดึงข้อมูลจากลิงก์นี้นะคะ แล้วก็ Shift Enter หลังจากนั้นก็จะเป็น cat cat dataset นะคะ ก็คือ ก็คือจะดูว่าในมีอะไรบ้างนะคะในข้อมูล ก็ Shift Enter ก็คือนี่นะคะ ข้อมูลทั้งหมด แล้วเราก็จะต่อไปก็ df เท่ากับ cat data set ก็คือเราจะเอาชั่วโมงสุดท้ายนะคะ ของข้อมูลอันนี้ ก็คือจะเป็นลบสอง แล้วก็กด Shift Enter แล้วก็ดูว่ามันชื่อไฟล์ว่าอะไร ก็ Shift Enter ก็จะเป็นชื่อไฟล์นี้ อันนี้นะคะ ถ้าดูจากในข้อมูล ก็จะคือไฟล์อันนี้ เราจะทำการดาวน์โหลดข้อมูลอันนี้นะคะ ไว้ในเครื่องโดย ds download แล้วก็กด Shift Enter เพื่อจะเก็บไว้ในเครื่องเรา หลังจากนั้นเราก็จะใช้ df เท่ากับ metafile อันนี้จะทำเพื่อจัดเก็บข้อมูล Meta นะคะ ไว้ใน Data Frame ก็คือ ds แล้วก็ name Shift Enter หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ list ข้อมูล ห้า แถวแรกไว้ใน data frame นะคะ ก็คือ df แล้วก็ head นี่นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ หนึ่งแถวแล้วก็สามสิบเอ็ดคอลัมน์ จากข้อมูลนะคะ เราจะเห็นว่าตารางเราอะมีแค่หนึ่งแถว ซึ่งถ้าเราเอาไปพลอตเป็นจุดสถานีมันจะเห็นสีได้น้อยมาก ก็เลยจะเปลี่ยนจากลบสองนะคะ เป็นเลขหนึ่ง คือข้อมูลตัวที่สองนะคะ ของชุดนี้ก็คือตัวนี้ แล้วก็กด Shift Enter ดูนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ศูนย์ หนึ่งร้อย แล้วก็ดาวน์โหลด รอมันดาวน์โหลดไว้ในเครื่องสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็รอให้มันขึ้นเลขตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นก็ Enter แล้วกด รอสักครู่นะคะ โอเคค่ะ ก็จะได้เป็น ห้า แถวกับ สามสิบเอ็ด คอลัมน์แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมากำหนดค่าของเส้นโค้งแผนที่นะคะ ก็คือ map C I S เท่ากับ C C R S แล้วก็ Lambert อันนี้จะเป็นแผนที่ของสหรัฐอเมริกานะคะ con for นะคะ แล้วก็ Central Longitude เท่ากับ ลบหนึ่งร้อย แล้วก็เป็น Central Latitude เท่ากับ สามสิบห้า แล้วก็จะเป็น Standard R R N เท่ากับ สามสิบ หกสิบ แล้วก็อันต่อไปนะคะจะเป็นกำหนดค่าของเส้นโครงแผนที่นะคะ จะเป็นข้อมูลแบบ plat query นะคะ ก็คือ data crs เท่ากับ ccrs dot plat query แล้วก็ shift enter ค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะมากำหนดค่าการพลอตแผนที่นะคะ ก็คือ fig เท่ากับ dot figure แล้วก็ fig size ก็คือขนาดของแผนที่ เท่ากับ สิบ แล้วก็ ห้า นะคะ แล้วก็ and fig add subplot ก็คือมีหนึ่งแถวหนึ่งหลัก แล้วก็จำนวนหนึ่งภาพ แล้วก็ projection เท่ากับ map crs แล้วก็จะเป็น add subtend ก็คือ set extent ก็คือการให้ latitude แล้วก็ latitude กับแผนที่นะคะ ก็คือจะให้เป็นลบหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็เป็นลบสี่สิบสอง ยี่สิบ แล้วก็ห้าสิบห้า data C R S พิมพ์ตรงนี้ผิดนะคะ P L T ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มฟีเจอร์ในการตกแต่งแผนที่นะคะ ก็คือ add add feature c feature แล้วก็จะเป็น cross line แล้วก็ with scale เท่ากับ ห้าสิบ m นะคะ เมตร แล้วก็ add Add กด C เอ้ย กด Tab เอานะคะ แล้วก็ add feature แล้วก็เป็น C feature state แล้วก็ with scale เท่ากับ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ต่อไปเราจะให้มันเป็นแสดงแผนที่แบบจุดนะคะ ก็คือ add scatter แล้วก็เป็น df วงเล็บ longitude แล้วก็ df latitude แล้วก็ c เท่ากับ df altimeter แล้วก็จะเป็น transform เท่ากับ data crs vmin เท่ากับ ยี่สิบเก้า แล้วก็ vmax เท่ากับ สามสิบ ค่ะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลอง Shift Enter ดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นสถานีรูปแบบนี้เลย ต่อไปเราจะมาดู shape กันนะคะ ก็คือ df แล้วก็ shape แล้วก็ shift enter ก็คือว่าข้อมูลของเราตรงนี้นะคะ ก็คือมีจำนวนแถว แปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แถว กับ สามสิบเอ็ด หลักนะคะ ต่อไปก็จะมาทำการประมาณค่าเชิงพื้นที่นะคะ ก็คือใช้ from matplotlib interpolate แล้วก็ import interpolate to grid ก็ remove Observation นะคะ แล้วก็ต่อไปไปสร้างตัวแปรเพื่อเก็บค่าพิกัดนะคะ ก็คือ longitude นะคะ ก็คือเท่ากับ df longitude แล้วก็ value s แล้วก็เป็น latitude เท่ากับ df latitude แล้วก็ value ดูนะคะ ต่อไปก็จะแปลงค่า lat long นะคะ เพื่อเป็นค่า coordinate นะคะ เพื่อที่จะได้ประเมินค่าเชิงพื้นที่ได้ก็คือ xp xp นะคะ แล้วก็ yp เท่ากับ C R S แล้วก็ transform point data C R S แล้วก็ long แล้วก็ lat นะคะ แล้วก็จุด t shift enter มาตรวจสอบค่าแปลงระบบพิกัดดูนะคะ ก็คือ xp colon ห้า แล้วก็เป็น yp ก็ colon ห้า shift enter อันนี้ก็คือใน array จะจัดเก็บตัวเลขนะคะที่ได้แปลงจากระบบพิกัดมาแล้ว ก็คือเลขตามนี้นะคะ ค่ะ จากตัวเลขที่เราเห็นในนี้นะคะ คือมันยังมีตัวแนนอยู่ เราต้องมา remove มันก่อนนะคะ ก็คือ แล้วก็เราใช้คำสั่งนะคะ x max แล้วก็ y max อืมเท่ากับ remove None observation นะคะ แล้วก็ xp yp df ก็คือใน data frame นะคะ ให้ตัวแปรที่มีชื่อว่า altimeter แล้วก็ value หลังจากนั้นลอง shift enter ต่อไปก็ x แล้วก็ shape นะคะ แล้วก็ shift enter ลืม s นะคะ จะเห็นนะคะว่าตัวเลขมันไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเราทำการ drop ตัวเลขจากตรงนี้แล้ว ก็คือ แปดพันห้าร้อย จะเหลือ เก้าพัน เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะ ก็คือทำการ drop เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมา interpolate กันนะคะ ก็คือ เอา grid x แล้วก็ grid y แล้วก็เอา อันนี้ rt คือค่าความสูงนะคะ แล้วก็ interpolate Casman อย่างนี้นะคะ shift enter จากนั้นพอเรา shift enter interrupt เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากำหนดค่าการพลอตแผนที่กันค่ะ กำหนดค่าการแผนที่นะคะ แล้วก็เป็น import numpy as np แล้วก็ fig เท่ากับ figure แล้วก็เป็น fig size คือขนาดของแผนที่ค่ะ จะให้เท่ากับ สิบห้า กับ สิบ ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น x เท่ากับ fig add subplot แล้วก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งแถวหนึ่งหลัก แล้วก็หนึ่งภาพนะคะ แล้วก็เป็น projection เท่ากับ map C R S แล้วก็จะเป็น x dot set extent เท่ากับ อันนี้จะเป็น latitude แล้วก็ latitude นะคะ ก็จะให้เป็นลบหนึ่งร้อยสามสิบกับลบเจ็ดสิบสองแล้วก็เป็นยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าแล้วก็ data C R S data ค่ะ พิมพ์ผิดนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นเพิ่มตกแต่งแผนที่นะคะ ก็จะให้เป็น x dot add feature นะคะ แล้วก็จะเป็น C feature แล้วก็เป็น coastline แล้วก็ width scale ห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็เป็น x dot add feature แล้วก็ C feature state width scale ห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นแสดงแผนที่แบบจุดนะคะ ต่อไปจะให้เป็นแสดงแผนที่แบบจุด ก็จะเป็น C เท่ากับ add contour แล้วก็วงเล็บ all grid text แล้วก็ all ลืมตัว T ตรงนี้นะคะ grid y แล้วก็เป็น alt level เท่ากับ np range ก็คือค่าเฉลี่ยนะคะ เท่ากับยี่สิบหก สามสอง แล้วก็ศูนย์จุดศูนย์สอง color จะให้เป็นตัว K ค่ะ แล้วก็กดแสดงผล add พอเรากด Shift Enter ดูนะคะ ก็จะได้เป็นแผนที่แสดงดังนี้ค่ะ เป็นแผนที่แบบจุด